ไม่แล้วแล้วยายขี่มอเตอร์ไซค์มาเองเหรอคะ
น้ำมันหมดพอดี
อ๋อ แต่บ้านอยู่ระยอง อืม
บ้านฉาง
บ้านฉางด้วย อืม ยายยังไม่ได้กินข้าว ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้พอดีน้ำมันหมด อืม
ขอแตงโมบ้านเขานะน้ำมันยังมีอยู่บ้านร้านค้าตรงนั้น
อ่าอ่า
แล้วตอนนี้
แล้วยายกินเหล้าไหมยายกินเหล้าไหม อ่ะตอบหนูตอบหนูตรงๆนะ
หนูเคยกิน หนูเคยกิน
อ่า ตอนนี้กินไหม แล้วทำอาชีพอะไร
เขาให้หนูเผาถ่าน เก็บถ่านน้ำยังไม่ได้อาบ
อ๋อ เออ
เก็บถ่านให้เขาเสร็จแล้วเขาก็ตีเขาไล่หนูบอกว่ากลับบ้านหาลูกมึงเลย
อืม
ให้โทรศัพท์หนูเบอร์ลูกอยู่ในโทรศัพท์
อืม แล้วยายจะไปไหนเนี่ยเป้าหมายเป้าหมายไปไหน
หาลูกชายอยู่แล้วปัญหา
จำเบอร์ลูกได้ไหม ยายเป็นคนไทยใช่ไหม มีบัตรประชาชนไหม
หนูไม่ได้เอามา
อ้าว
เขาตีหนูหนูเลยไม่กล้าเอามาหนูได้แค่ผ้าห่มกับเสื้อหนาว
ไหน ไหนมีหลักฐานอะไรไหมในรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ของเขาค่ะ
อ๋อแล้วเขาจะแจ้งความไหมเนี่ยว่าเอารถเขามา
หนูก็รู้ว่าเขาจะแกล้งหนูก็ยอมโดนจับ
นายตีนี่ชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อจริงเขาชื่อเล่นเขา
นี่ก็คืออยากกลับบ้านเท่านั้น
อยากกลับไปหาลูก
ลูกชื่ออะไรคะ
เด็กชายโตแสงสว่าง
อืมเด็กชาย
นายโตแสงสว่าง
นายโตแสงสว่างอยู่บ้านฉางระยองใช่ไหมอืม ยังไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวกี่วันแล้วเนี่ย
สองวันนี้
สองวันแล้ว อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวประสานงานให้นะ ไม่ต้องนี่หรอก ไม่ต้องโทษอะไรไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะเราเลือกแล้วแต่ทีนี้เราเราอยากกลับบ้านแค่นั้นเองนะ
เราเรียกชีวิตเรา
เออเออแต่มันพลาดไปแล้วนะคะไม่เป็นไร
แต่พอมันมันไม่ไหวแล้วเราก็ต้องถอย
ค่ะค่ะค่ะรักตัวเองเนาะ
ยอมรับค่ะ
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ รักตัวเองรักตัวเองต่อไปนี้รักตัวเองเยอะๆรู้หรือยังว่าครอบครัวดีที่สุดเนาะ อืมเรา
เราอยู่กับลูกเราดีที่สุด
อ่าเราเราอย่ามาตามใจตัวเองมากบางทีโซเชียลมันมันไม่ใช่คำตอบว่า
เราคิดว่ามีคนที่คอยดูแลเวลาเก็บไข้แต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
ค่ะค่ะ
มีลูกเราเท่านั้นที่ดูแลเรา
อ่านะต่อไปนี้ก็เนี่ยมือทงมือถืออย่าไปเล่นเยอะ ข่าวเข่าวมันก็มีให้เราเห็นเยอะแยะหลอกกันไปใช้แรงงงแรงงานขังหน่วงเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ย นะ อืมกินไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ป้าเขาทำกับข้าวให้กินอืม
ลงบันทึกประจำวันแต่แล้ว แล้วทีเนี้ยผู้ผู้หวังดีเนี่ยก็ประสานงานกับนักข่าวแล้ว
ค่อยให้เพิ่นมาส่งไปเด้อ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยวผมถาม ไปตามนี้เลยใช่ไหม
ลูกข้างหลัง
ยังไง
ทีมงาน
งั้นเดี๋ยวเรากลับดีกว่า
ขอบคุณครับ
ขอบครับขออนุญาตกลับก่อนครับครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับคน นี่ครับคนคนนำทางเราครับ
ไปจากเชิงเทราติดต่อกันนะพี่นะ
ทางปลอดภัยอะพี่
ครับผมครับครับครับ